พูดเรื่องนี้ผ่านทันทีทันใด
ก็คือมาบ่นเราว่าเราจะหิวมาจากไหนนักหนา แต่ตัวเองอะกินไก่ไป100ไม้แล้วก็เลยไม่หิวไง ตัวเองกินไก่ไป100ไม้แล้วจะบอกว่าตัวเองก็กินข้าวแล้ว2กล่องแล้วตัวเองก็กิน
โอ้โห
นี่ดูดขวดนมอีกอะแล้วจะมาบอกว่าเราไปหิวมาจากไหนเราแค่มาแวะกินอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรวะ
แว่นตาไม่อยู่ไหนทิ่มเลย
สาคูเองอะ
สาจาน
สาอาจารย์ มุกไม่ไหว ดูชุดตัวนี้นะคะ ดอก
อ๋ออะไรนะ ละ
นี่นะคะอยู่กับ คนขี้บ่น
พอพูดเรื่องนี้ผ่านทันทีทันใด
ก็คือมาบ่นเราว่าเราจะหิวมาจากไหนนักหนา แต่ตัวเองอะกินไก่ไป100ไม้แล้วก็เลยไม่หิวไง ตัวเองกินไก่ไป100ไม้แล้วจะบอกว่าตัวเองก็กินข้าวแล้ว2กล่องแล้วตัวเองก็กิน
โอ้โห
นี่ดูดขวดนมอีกอะแล้วจะมาบอกว่าเราไปหิวมาจากไหนเราแค่
แว่นตาไม่อยู่ไหนทิ่มเลย
มาแวะกินอะไรนะร้องเพลงดาวหางพันเล่พี่ฟังหน่อย
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน แล่นไปจูบที่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ปังมากค่ะ
ขอบคุณครับตื่น
เออ อ่าน ร้องเพลงดาวหางพันเล่พี่ฟังหน่อย
ขออยู่ในชีวิต อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันแล่นไปจูบที่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ปังมากค่ะ
ขอบคุณครับ ตื่น
เออ อ่าน ค่ะอยู่กับ
รวมความน่ารักนะคะ
คนขี้บ่น
พอพูดเรื่องนี้ผ่านทันทีทันใด
ก็คือมาบ่นเราว่าเราจะหิวมาจากไหนนักหนา แต่ตัวเองอะกินไก่ไป100ไม้แล้วก็เลยไม่หิวไง ตัวเองกินไก่ไป100ไม้แล้วจะบอกว่าตัวเองก็กินข้าวแล้ว2กล่องแล้วตัวเองก็กิน
โอ้โห
นี่ดูดขวดนมอีกอะแล้วจะมาบอกว่าเราไปหิวมาจากไหนเราแค่
แว่นตาไม่อยู่ไหนทิ่มเลย
มาแวะกินอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรวะ
น่ารักนะคะ
สาคูเองอะ
สาจาน
สาอาจารย์ มุกไม่ไหว ดูชุดตัวนี้นะคะ ดอก
อ๋ออะไรนะ ละ
นี่นะคะ อยู่กับคนขี้บ่น
น่ารักนะคะ
พอพูดเรื่องนี้มาทันทีทันใด
ก็คือมาบ่นเราว่าเราจะหิวมาจากไหนนักหนา แต่ตัวเองอะกินไก่ไป100ไม้แล้วก็เลยไม่หิวไง ตัวเองกินไก่ไป100ไม้แล้วจะบอกว่าตัวเองก็กินข้าวแล้ว2กล่องแล้วตัวเองก็กิน
โอ้โห
นี่ดูดขวดนมอีกอ่ะ